คุณเคยสงสัยไหมว่าการเสียสละเพียงครั้งเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตใครสักคนตลอดไป สาวบ้านนอกใจดีคนหนึ่งทุ่มเงินทั้งหมดเพื่อช่วยชายพิการ แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่าเขาหลงรักเธออย่างสุดหัวใจ ความรักที่เธอไม่เคยคาดคิด ความลับที่รอให้เปิดเผย และเรื่องราวที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรงทุกวินาที คุณจะไม่อยากพลาดเรื่องราวของความรักความหวังและการเสียสละครั้งนี้ จนกว่าคุณจะรู้ความจริงที่ทำให้หัวใจทั้งสองคนผูกพันตลอดไป รุ่งอรุณเริ่มสาดแสงทองอ่อนๆลงบนทุ่งนาเขียวขจี สายลมพัดเบาๆกลิ่นดิน และดอกไม้ป่าอบอวลในอากาศ เธอยืนอยู่หน้าบ้านเก่าของตัวเองมือกำเงินก้อนใหญ่แน่น ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาเมื่อคิดถึงสิ่งที่กำลังจะทำ เมืองไกลออกไปเธอรู้เพียงข่าวลือของซีอีโอพิการคนนั้น เขาเป็นชายลึกลับเงียบขรึมแต่มีดวงตาที่เหมือนมองทะลุหัวใจ เธอตัดสินใจทุ่มเงินทั้งหมด เพื่อช่วยให้เขากลับมามีชีวิตตามปกติ ไม่เคยคิดว่าใครจะสังเกตหรือรู้สึกต่อความเสียสละของเธอ วันนั้นเมฆฟ้าครึ้มเล็กน้อยแสงแดดส่องผ่านรอยแตกของเมฆ เสียงนกร้องก้องอยู่ในทุ่งนาเธอเดินไปที่รถเก่าที่จอดอยู่ หัวใจเต้นรัวราวกับทุกก้าวจะพาเธอเข้าไปใกล้โชคชะตา และเมื่อเธอมาถึงสำนักงานเล็กกลางเมือง เขานั่งอยู่บนเก้าอี้รถเข็นมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงแดดยามบ่ายเล่นกับแววตาของเขาทำให้เธอหยุดชะงัก เพราะทันทีที่สายตาเขาสบกับเธอความเงียบก็หนักอึ้ง แล้วเขายิ้มยิ้มที่ทำให้โลกของเธอทั้งใบหยุดหมุน คุณมาที่นี่เพื่อผมจริงๆ หรือเสียงเขาอ่อนโยนจนหัวใจเธอสั่น เธอพยักหน้ามือสั่นเล็กน้อยจากความเขินอายและความตื่นเต้น เขาลุกขึ้นด้วยความพยายามมองมาที่เธอใกล้ๆ ทุกการเคลื่อนไหวของเขาแฝงความอบอุ่นและความหวัง และแล้วเขาก้าวเข้ามาใกล้ สายตาของเขาจับจ้องเธอราวกับโลกทั้งใบไม่มีใครอยู่ ผมรักคุณมาตลอดหัวใจ คำพูดนั้นเบาแต่ชัดเจน เธอแทบหยุดหายใจความจริงกระแทกใจราวฟ้าผ่ากลางวัน เธอยืนอึ้งมองเขาน้ำตาอุ่นๆไหลอาบแก้ม ทุ่งนาบ้านเก่าและทุกความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาดูเหมือนจะสว่างขึ้น เพราะความรักที่ซ่อนอยู่เธอไม่เคยรู้ว่าเขามองเธอด้วยสายตาแบบนี้ เธอยืนอึ้งมองเขาน้ำตาอุ่นๆไหลอาบแก้ม ทุ่งนาบ้านเก่าและทุกความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาดูเหมือนจะสว่างขึ้น เพราะความรักที่ซ่อนอยู่เธอไม่เคยรู้ว่าเขามองเธอด้วยสายตาแบบนี้ เขาเอื้อมมือมาจับมือเธอเบาๆ สัมผัสนั้นอบอุ่นจนหัวใจเธอสั่นไหว ลมพัดพาเอากลิ่นดิน และดอกไม้ป่ามาผสมกับความหวานของช่วงเวลานี้ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนรอบตัว คุณไม่ต้องเสียสละอะไรอีกแล้ว เขาพูดเสียงนุ่ม น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจและความอ่อนโยน ตั้งแต่วันที่ผมเจอคุณผมรู้แล้วว่าความรักมันเป็นแบบไหน คำพูดของเขาเหมือนเวทมนต์ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงยิ่งขึ้น เธอยิ้มอายๆมือของเธอสั่นเมื่อสัมผัสมือเขาอีกครั้ง แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบผิวเขาทำให้ดวงตาเขาเป็นประกาย เหมือนดาวนับล้านสะท้อนอยู่ตรงนั้น ทุกสิ่งรอบตัวช่างสงบและสวยงามจนเธอแทบลืมหายใจ เขาเอนตัวเข้าใกล้เธอช้าๆและพูดอย่างใจเย็นแต่หนักแน่นผมรอวันที่จะได้บอกคุณเรื่องนี้มานานแล้วเสียงของเขาก้องอยู่ในใจเธอเธอแทบไม่อยากจะเชื่อว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง ดวงตาของเธอชื้นไปด้วยน้ำตาแห่งความสุขเธอสังเกตเห็นว่าเขาพยายามฝืนความเจ็บปวดของร่างกายเพื่อมาทำให้เธอยิ้มความรักของเขาลึกซึ้งเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ทุกการกระทำทุกรอยยิ้มทุกคำพูดของเขาเต็มไปด้วยความเอาใจใส่เธอค่อยๆวางมือบนใบหน้าของเขาและพูดเสียงเบาฉันไม่รู้ว่าคุณรู้สึกแบบนี้กับฉันเขาสบตาเธอลมหายใจร้อนและใกล้มากจนเธอรับรู้ได้ถึงความรู้สึกทั้งหมดคุณคือทุกสิ่งสำหรับผมเขาพูดต่อและน้ำเสียงนั้นทำให้หัวใจเธอแทบระเบิดด้วยความสุขเธอเอนหน้าลงไปใกล้เขาจมูกแทบชนกันสายลมพัดอ่อนๆทำให้เส้นผมของเธอปลิวไปตามลมกลิ่นดินกลิ่นหญ้าและกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเขาผสมกันอย่างลงตัวความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยแผ่ซ่านทั่วทั้งร่างกายเขาเอื้อมมือโอบรอบเอวเธออย่างระมัดระวังเธอรู้สึกถึงแรงหัวใจของเขาที่เต้นสอดประสานกับเธอเหมือนเวลาหยุดอยู่ตรงนั้นและโลกภายนอกไม่สามารถแตะต้องความรู้สึกของพวกเขาได้เธอหัวเราะเบาๆด้วยความตื่นเต้นและดีใจ เสียงหัวเราะของเธอดังก้องไปทั่วห้องทำให้เขายิ้มกว้างฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีใครมารักฉันแบบนี้เธอพูดพร้อมน้ำตาที่เต็มไปด้วยความสุขเขาโน้มตัวลงมาอีกครั้งจูบเบาๆบนหน้าผากเธอความอบอุ่นนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนลอยอยู่เหนือพื้นดินทุกความเหนื่อยยากที่ผ่านมาเหมือนถูกชดเชยด้วยความรักในตอนนี้และเธอรู้สึกได้ว่าความรักนี้จะไม่หายไปไหนนอกหน้าต่างแสงอาทิตย์เริ่มอ่อนลงเงาของต้นไม้ทอดยาวบนพื้นห้องเสียงนกยังร้องระรื่นอยู่ข้างนอกทุกสิ่งเหมือนถูกวางไว้เพื่อช่วงเวลานี้เพียงอย่างเดียวเขาโน้มตัวเข้ามาใกล้เธออีกครั้งผมอยากให้คุณอยู่กับผมตลอดไปคำพูดนั้นเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและซื่อสัตย์หัวใจของเธอสั่นแรงเธอรู้ว่าตัวเองก็รักเขามากเช่นกันเธอพยักหน้าเบาๆน้ำตายังคงไหลแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุขและการยอมรับฉันก็อยากอยู่กับคุณเหมือนกันเธอตอบโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนอีกครั้งขณะหัวใจทั้งสองเต้นสอดประสานกันเขาโอบกอดเธอแน่นขึ้นราวกับจะปกป้องเธอจากทุกอย่างเธอซบหน้าลงกับไหล่ของเขาและสูดกลิ่นอบอุ่นนั้นเต็มปอดความรักที่ไม่เคยคาดคิดกลายเป็นความจริงที่ชัดเจนและจับต้องได้ฝนบางๆเริ่มหยดลงมานอกหน้าต่างกลิ่นดินเปียกชวนให้นึกถึงทุ่งนาที่เธอเคยเติบโตแต่ตอนนี้ทุ่งนานั้นเหมือนสะท้อนความรักที่กำลังเบ่งบานทุกหยดฝนเหมือนพรแห่งความหวังและความสุขเธอและเขายืนกอดกันในความเงียบโลกภายนอกไม่สำคัญอีกต่อไปเพราะมีเพียงความรักความอบอุ่นและหัวใจที่เชื่อมต่อกันทุกความเหน็ดเหนื่อยความทุ่มเทและความเสียสละกลายเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในชีวิตของทั้งสองเขาก้มลงมองตาเธออย่างลึกซึ้งคุณทำให้ผมรู้ว่าความรักมันเป็นแบบนี้เธอหัวเราะเบาๆพร้อมน้ำตาไหล และคุณก็ทำให้ฉันรู้ว่าความรักมันคือการเชื่อใจและให้กัน พวกเขาเริ่มเดินออกไปยังสวนหลังบ้าน ฝนตกปรอยๆทำให้กลิ่นหญ้าและดินสดชื่นขึ้นอีกครั้ง ทุกก้าวย่างเหมือนก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง ทั้งสองรู้ดีว่าต่อไปนี้จะไม่มีใครอยู่คนเดียวอีกแล้ว แสงแดดที่สลับกับเมฆฝนทำให้โลกสดใสและมีชีวิตชีวา พวกเขาหัวเราะด้วยกันในสายฝน น้ำฝนชโลมผิวพวกเขาไม่สนใจความเปียกปอน เพราะหัวใจของทั้งสองอิ่มเอมด้วยความรักที่แท้จริง เขาก้มลงกระซิบเบาๆข้างหูเธอ ผมสัญญาว่าจะดูแลคุณตลอดไป เธอยิ้มและซบหน้าลงกับอกเขา ลมพัดอ่อนๆพัดผมของเธอไปตามลม เสียงหัวใจของทั้งสองเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ฝนเริ่มซาแสงอาทิตย์ลอดผ่านเมฆทำให้โลกทั้งใบเป็นสีทอง พวกเขายืนกอดกันมองไปที่ท้องฟ้า และรู้ว่าช่วงเวลานี้จะตราตรึงอยู่ในใจตลอดไป หัวใจของเธอเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความสงบ เธอรู้แล้วว่าความรักแท้ไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เป็นการทุ่มเทความเข้าใจ และการอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลา เขาโอบรอบเอวเธอแน่นขึ้นอีกครั้ง เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันเขาพูด เธอพยักหน้าน้ำตาไหลแต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความสุข และพวกเขาก้าวเดินไปด้วยกันท่ามกลางแสงแดดฝนโปรยปรายและกลิ่นดินอ่อนๆ ฝนหยุดตกแล้วแต่พื้นดินยังชุ่มชื้น กลิ่นดินเปียกและดอกไม้ป่าลอยมาเบาๆ แสงแดดลอดผ่านเมฆเป็นลำสว่างอ่อนๆ ทำให้ทุ่งนาข้างบ้านของเธอดูสวยราวภาพวาด เธอและเขาเดินออกไปในทุ่งนา ฝ่าแปลงหญ้าที่ยังเปียกชื้น แต่ไม่มีใครสนใจความเปียกชื้นหรือความเหน็ดเหนื่อย เพราะหัวใจทั้งสองเต็มไปด้วยความสุขและความรัก เธอหัวเราะเบาๆเมื่อเขาชี้ไปที่ผีเสื้อหลากสี ดูนั่นสิ มันเหมือนดวงตาของคุณในแสงแดด เขาพูดด้วยรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจเธอสั่น เธอหลบตาอายๆแต่หัวใจกลับเต้นแรงยิ่งขึ้น ทุ่งนากว้างเต็มไปด้วยดอกไม้ป่า สีสันของดอกไม้ตัดกับสีเขียวสดของหญ้า สายลมพัดเอากลิ่นหอมหวานของดอกไม้มาใกล้ ทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังฉลองความรักของพวกเขา เขาหยุดเดินและจับมือเธอแน่น ฉันอยากให้คุณรู้ว่าผมพร้อมจะอยู่ข้างคุณทุกวัน สายตาของเขาจริงจังแต่แฝงไปด้วยความอบอุ่น เธอหลับตาและสูดลมหายใจลึกๆ ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านทั่วร่างกาย ฉันไม่เคยคิดเลยว่าความรักมันจะทำให้หัวใจเต้นแรงแบบนี้ เธอพูดด้วยเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เขายิ้มและโน้มตัวเข้ามาใกล้ จูบเบาๆที่มือของเธอ สัมผัสนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนลอยอยู่เหนือพื้นดิน สายลมพัดผมของเธอไปตามลม เขายกมือมากอดรอบเอวเธอ หัวใจของพวกเขาเต้นสอดประสานกัน โลกภายนอกเหมือนเลือนหายไป เหลือเพียงสองคนในทุ่งนาสีทองอาราม เธอหัวเราะเบาๆน้ำตาไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุข เขาพูดเบาๆข้างหูเธอ คุณคือสิ่งที่ผมตามหามาตลอดชีวิต เสียงนั้นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ และรู้สึกว่าความรักของเขาลึกซึ้งเกินกว่าที่จะบรรยาย พวกเขาเริ่มเดินไปตามเส้นทางเล็กๆในทุ่งนา ทุกก้าวเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวัง ดวงอาทิตย์ค่อยๆลาลับไปขอบฟ้า ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มและม่วงสวยงาม ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนกำลังยืนอยู่ในความฝัน เขาหยุดอีกครั้งแล้วดึงเธอเข้ามาใกล้ ผมมีบางอย่างอยากให้คุณ เขายื่นกล่องเล็กๆให้เธอ เธอเปิดออกและพบเครื่องประดับเล็กๆแต่ประณีต เพชรเล็กๆส่องประกายในแสงอาทิตย์สุดท้าย เธอรู้สึกเหมือนหัวใจละลายทันที นี่คือสัญลักษณ์ของความรักของผม เขาพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ผมอยากให้คุณใส่มัน และรู้ว่าผมจะอยู่กับคุณตลอดไป เธอหลับตาแล้วสวมมัน น้ำตาไหลอีกครั้งแต่หัวใจเต็มไปด้วยความสุขที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เสียงนกร้องในทุ่งนาและเสียงลมพัดใบไม้ เหมือนเป็นบทเพลงรักของพวกเขา พวกเขายืนอยู่ท่ามกลางทุ่งนาสีทอง โอบกอดกันและสบตากันอย่างลึกซึ้ง ความรักที่ทั้งสองมีให้กันเหมือนจะละลายทุกความเหน็ดเหนื่อย และความเจ็บปวดที่ผ่านมา ผมอยากให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เขาพูดเบาๆข้างหูเธอ เธอยิ้มและซบหน้าลงกับอกเขา หัวใจของเธอเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความสงบ และเธอรู้ว่าต่อจากนี้ไปจะไม่มีวันอยู่คนเดียวอีก พวกเขานั่งลงบนพื้นหญ้า ฝนเมื่อเช้าทำให้หญ้านุ่มชุ่มฉ่ำ เธอพิงไหล่เขาและเขาก็โอบกอดเธอ สายตาของเขามองไปที่ดวงอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้า โลกนี้สวยขึ้นทันทีที่คุณอยู่กับผม เขาพูดด้วยเสียงอ่อนโยน เธอหัวเราะเบาๆแล้วซบหน้าลง และฉันก็รู้สึกว่าชีวิตฉันสมบูรณ์แบบที่สุดตอนนี้ เสียงหัวเราะของเธอดังก้องในทุ่งนา ดอกไม้และกลิ่นหญ้ายิ่งทำให้ทุกสิ่งเหมือนฝัน พวกเขานั่งเงียบแต่หัวใจเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ กลางค่ำคืนดวงดาวเริ่มปรากฏบนท้องฟ้า เงาของพวกเขาทาบบนหญ้าเปียก สายลมเย็นพัดผ่านแต่พวกเขาไม่รู้สึกหนาว เพราะหัวใจอบอุ่นเกินกว่าที่ความเย็นจะสัมผัสได้ เขาหยิบมือเธออีกครั้ง คุณคือสิ่งที่ผมยืนหยัดเพื่อตลอดชีวิต เธอพยักหน้าน้ำตาไหล และฉันก็อยากอยู่กับคุณไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเขานอนลงบนพื้นหญ้ามองดาวและฟังเสียงธรรมชาติ ทุกครั้งที่หัวใจเต้นพวกเขารู้สึกถึงกันและกัน เหมือนดวงดาวทุกดวงบนฟ้าเป็นพยานรักของพวกเขา โลกภายนอกไม่มีความสำคัญอีกต่อไป คืนเต็มไปด้วยความสงบ เสียงจิ้งหรีดร้องและเสียงลมพัด แต่สิ่งเดียวที่เด่นชัดคือความรักที่เต้นอยู่ในหัวใจของทั้งสอง เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัย และเขาก็รู้สึกถึงความสมบูรณ์ในทุกการกอดของเธอ พวกเขานอนเงียบๆ แต่หัวใจทั้งสองเต็มไปด้วยคำสัญญาที่ไม่ต้องพูด ดวงดาวส่องประกายราวกับยิ้มให้กับความรักของพวกเขา ทุกความเหน็ดเหนื่อยและการเสียสละที่ผ่านมา กลายเป็นความงดงามที่สุดในชีวิตของพวกเขา รุ่งสางวันใหม่มาเยือน แสงทองอ่อนๆสาดเข้ามาทางหน้าต่าง ฝนเมื่อคืนทำให้โลกสดชื่น และพวกเขายังคงนอนกอดกัน หัวใจเต้นสอดประสานเป็นจังหวะเดียวกัน พร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันไหม เขากระซิบเบาๆข้างหูเธอ เธอยิ้มและตอบเบาๆ พร้อมที่สุด และพวกเขาลุกขึ้นเดินออกไปสู่โลกใหม่ ด้วยมือที่จับกันแน่นและหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก เช้าวันใหม่เริ่มต้นด้วยแสงอาทิตย์อ่อนๆ ทุ่งนากว้างข้างบ้านของเธอส่องประกายทอง หยดน้ำค้างบนใบหญ้าเหมือนเพชรเล็กๆ กลิ่นหญ้าและดอกไม้ป่าอบอวลอยู่ในอากาศ เธอลุกขึ้นช้าๆ ร่างกายยังอบอุ่นจากการนอนกอดเขา เขานั่งอยู่ข้างๆยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย ตื่นแล้วหรือครับเสียงเขาเบาแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เธอหัวเราะเบาๆพยักหน้า ใช่แต่หัวใจฉันยังเต้นแรงเหมือนเมื่อคืน เขาหัวเราะเบาๆแล้วดึงเธอเข้ามากอดอีกครั้ง ร่างกายของเธอแทบละลายเมื่ออยู่ใกล้เขา พวกเขาเดินออกไปที่ระเบียงบ้าน สายลมอ่อนพัดผ่านพาเอากลิ่นดอกไม้ป่าเข้ามา เสียงนกร้องเป็นบทเพลงเบาๆให้วันใหม่สดใส เขาเอามือจับมือเธอแน่น วันนี้เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอเต็มไปด้วยความหวัง เธอยิ้มและพยักหน้า ฉันพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณทุกวัน เขาก้มลงจูบหน้าผากเธอ ลมหายใจอบอุ่นกระทบกับแก้มเธอ ความรักที่ลึกซึ้งนี้ทำให้โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เช้าเริ่มเป็นสายแสงอาทิตย์สาดเข้ามาเต็มบ้าน พวกเขานั่งบนม้านั่งไม้ในสวนหลังบ้าน ดอกไม้ป่าหลากสีสันรอบตัว แมลงตัวเล็กๆกระพือปีกบินไปมา เสียงธรรมชาติทั้งหมดเหมือนร่วมฉลองความรักของพวกเขา เขาหยิบมือเธอแน่น ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ เธอซบหน้าลงกับอกเขา หัวใจเต้นแรงและอบอุ่นไปพร้อมกัน เธอรู้แล้วว่าเขาไม่ได้แค่รักแต่พร้อมจะปกป้องและดูแลเธออย่างแท้จริง สายลมพัดผ่านใบไม้ทำให้พวกเขาได้ยินเสียงซู่ๆของธรรมชาติ เธอหลับตาสูดลมหายใจลึกๆ และรู้สึกถึงความสงบและความปลอดภัย ความรักที่แท้จริงนี้ทำให้ทุกความเหนื่อยล้าหายไป บ่ายวันนั้นพวกเขาออกไปเดินเล่นในทุ่งนา พื้นหญ้าชื้นจากฝนเมื่อคืน แต่พวกเขาไม่สนใจ เพราะหัวใจเต็มไปด้วยความสุขและความรัก ทุกก้าวย่างเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวัง เขาชี้ไปที่ต้นไม้ใหญ่ เรามานั่งตรงนั้นดีไหม พวกเขานั่งลงใต้ร่มไม้ ดวงตาของเขามองเธออย่างลึกซึ้ง คุณคือทุกสิ่งสำหรับผม เธอหลับตาน้ำตาไหลด้วยความสุข และรู้ว่าเขาพูดจากหัวใจทั้งหมด เวลาผ่านไปช้าๆ แสงแดดเริ่มอ่อนลงทำให้ท้องฟ้าเป็นสีส้มทอง พวกเขานอนพิงกันบนพื้นหญ้า หัวใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ทุกความเหน็ดเหนื่อยและความทุ่มเทที่ผ่านมา เหมือนถูกชดเชยด้วยความรักครั้งนี้ เขาก้มลงกระซิบเบาๆข้างหูเธอ ผมอยากให้คุณอยู่กับผมตลอดไป เธอยิ้มและซบหน้าลงกับอกเขา ฉันก็อยากอยู่กับคุณเหมือนกัน เสียงหัวใจของทั้งสองเต้นสอดประสานกัน เหมือนโลกทั้งใบเป็นของพวกเขาเพียงสองคน ค่ำคืนมาเยือนดวงดาวส่องประกายเต็มท้องฟ้า แสงจันทร์สาดลงมาบนทุ่งนา ฝูงนกบินผ่านเงาของพวกเขาทาบบนพื้นหญ้า เขากอดเธอแน่น และพวกเขานอนมองดาวเงียบๆ หัวใจเต็มไปด้วยความรักและความสงบ คืนผ่านไปเธอตื่นเช้าอีกครั้ง พบว่าเขานั่งอยู่ข้างๆยิ้มให้เธอ สวัสดีวันใหม่ครับ เธอยิ้มและจับมือเขาแน่น สวัสดีหัวใจฉันเต็มไปด้วยความสุข พวกเขาออกไปเดินในสวนหลังบ้าน ดอกไม้ป่าหลากสีสันกำลังเบ่งบาน ลมพัดพากลิ่นหอมหวานมาเต็มปอด เสียงนกร้องเสียงแมลงตัวเล็กๆ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเข้ากับความรักของพวกเขา เขาหยุดและมองตาเธอ คุณรู้ไหม ตั้งแต่เจอคุณชีวิตผมเปลี่ยนไปหมด เธอหัวเราะเบาๆ ฉันก็เหมือนกันชีวิตฉันสดใสขึ้นเพราะคุณ เขาโอบเธอเข้ามาใกล้ และจูบเบาๆที่หน้าผากเธอ ความอบอุ่นนั้นทำให้หัวใจละลาย บ่ายวันนั้นพวกเขาเดินไปที่ทุ่งดอกไม้ แสงแดดส่องกระทบดอกไม้ให้เป็นประกาย พวกเขานั่งลงบนพื้นหญ้า หัวใจเต็มไปด้วยความรักและความสงบ เขาเอามือมากุมมือเธอแน่น ผมสัญญาว่าจะรักคุณและอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป เธอซบหน้าลงกับอกเขาน้ำตาไหลด้วยความสุข ค่ำคืนมาถึงอีกครั้ง พวกเขานอนกอดกันใต้ฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว เสียงลมพัดใบไม้สั่น ทุกความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาเหมือนละลายไปในความรัก เธอหลับตาและรู้สึกถึงความปลอดภัยที่สุดในชีวิต รุ่งอรุณวันใหม่แสงทองสาดผ่านหน้าต่าง ฝนเมื่อคืนทำให้โลกสดชื่น พวกเขาลุกขึ้นเดินไปยังสวนหลังบ้าน มือจับกันแน่นหัวใจเต็มไปด้วยความรักและความหวัง เธอรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอและเขาจะอยู่ด้วยกัน เขาหยุดและมองตาเธอ พร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปด้วยกันไหม เธอพยักหน้าน้ำตาไหลแต่เต็มไปด้วยความสุข พร้อมที่สุด และพวกเขาก้าวเดินไปด้วยกัน สู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง รุ่งอรุณอีกวันท้องฟ้าใสสะอาด แสงแดดสาดลงบนทุ่งนาและบ้านไม้หลังเล็ก เสียงนกร้องระรื่นเหมือนทักทายวันใหม่ เธอและเขาเดินจับมือกันออกมาที่ระเบียง สายลมอ่อนพัดผ่านผมของเธอปลิวไหว เขาโอบรอบเอวเธอแน่นรอยยิ้มเต็มใบหน้า นี่แหละชีวิตที่ผมฝันมาตลอด เสียงเขาอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความมั่นคง เธอพยักหน้าน้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้ม ฉันก็ฝันถึงชีวิตแบบนี้เหมือนกัน พวกเขามองตากันเงยหน้าขึ้นรับแสงแดด และรู้สึกว่าทุกความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมา ทุกความทุ่มเททุกการเสียสละ กลายเป็นสิ่งที่งดงามที่สุดในชีวิต เขานำเธอเดินไปยังทุ่งนา ดอกไม้ป่าหลากสีสันเบ่งบานเต็มพื้นที่ ลมพัดเอากลิ่นหอมของดิน และดอกไม้มาเต็มปอด เราจะสร้างความทรงจำดีๆที่นี่ทุกวัน เขาพูดด้วยรอยยิ้มและสายตาที่อบอุ่น เธอหัวเราะเบาๆและซบไหล่เขา ฉันพร้อมทุกวันทุกเวลากับคุณ เขากอดเธอแน่นและโน้มลงจูบเบาๆบนหน้าผาก ความอบอุ่นและความรักนั้นล้นปรี่ หัวใจทั้งสองเต้นสอดประสานกัน แสงอาทิตย์เริ่มอ่อนลงท้องฟ้าเป็นสีทองอ่อน ฝูงนกบินผ่านทุ่งนาสว่างไสวด้วยสีสัน พวกเขานั่งลงมองวิวท่ามกลางความสงบ และรู้ว่าต่อจากนี้ไปจะไม่มีวันเดินเดียวดายอีกแล้ว เขาโอบเอวเธอไว้แน่น และกระซิบข้างหูเบาๆ คุณคือแรงบันดาลใจ และชีวิตของผม เธอยิ้มและซบหน้าลงกับอกเขา น้ำตาไหลแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุข ความรักที่แท้จริงทำให้หัวใจเต็มอิ่มและสงบ พวกเขายืนขึ้นเดินกลับบ้านมือในมือ โลกทั้งใบราวกับสว่างไสวด้วยความรัก เสียงหัวเราะของทั้งสองดังก้องในทุ่งนา และท้องฟ้าแสงแดดกลิ่นดินกลิ่นดอกไม้ ทุกสิ่งเหมือนร่วมฉลองความรักของพวกเขา ค่ำคืนมาถึงท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว พวกเขานั่งกอดกันบนระเบียง มองดาวและดวงจันทร์ส่องแสงอ่อนๆ ทุกอย่างสงบและสวยงาม ความรักที่เกิดจากความหวังความเสียสละและความจริงใจ กลายเป็นสิ่งที่แข็งแรงที่สุด ก่อนหลับตาเขากระซิบข้างหูเธอ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรผมจะอยู่ข้างคุณเสมอ เธอหลับตาและยิ้มน้ำตาไหลราวกับฝนแรกของฤดูใบไม้ผลิ และฉันก็จะอยู่กับคุณเช่นกัน แสงจันทร์สาดลงบนทุ่งนา ลมเย็นพัดผ่านใบไม้สั่นเบาๆ แต่หัวใจทั้งสองอบอุ่น และเต็มไปด้วยความสงบ เรื่องราวของสาวบ้านนอกและซีอีโอพิการ จบลงด้วยความรักที่งดงาม ความหวังที่เต็มเปี่ยมและความสุขที่ยั่งยืน พวกเขานอนกอดกันใต้แสงดาว ฝันถึงวันพรุ่งนี้และทุกวันต่อไป หัวใจทั้งสองเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน และทุ่งนาบ้านไม้และดวงตาของกันและกัน จะเป็นพยานของความรักที่ไม่มีวันเลือนหาย